ทำสวนมานี่เข้าเข้าปีที่ เจ็ดที่แปดแล้วครับ ตั้งแต่ทำมาก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างครับ ผมก็อยู่บ้านกับลูก ท่องสัมมาอะระหังของผมไป ทีแรกก็ท่องธรรมดาทำบ้างไม่ทำบ้าง ผมก็รักษาชมพู่ผมก็รักษาไปเรื่อยๆเอาปุ๋ยมาใส่ เขาปุ๋ยดอกเขาเรียกแปดยี่สิบสี่ผมก็ใส่เข้าไป ฮอร์โมนผมก็ฉีด ชมพู่ผมก็นิ่ง ก็ยังไม่มา ไปแฟนผมก็เลย ก็เลยบอกแฟนว่าเราไม่ไหวแล้ว ทำยังไงมันก็ถ้าพูดภาษาสวนครับปั๊มยังไงก็ไม่ออกแล้วอย่างเงี้ย ทั้งปั๊มทั้งสารพัดทำยังไงก็ไม่ยอมออกชมพู่ หยุดแล้วไม่ทำแล้วมันไม่มีอะไรจะ ไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกแล้วผมว่า ผมก็เลยเหมือนมันเหมือนมันเหมือนหมดกำลังใจครับ ลูกผมก็นอนอยู่ในบ้านผมก็เดินอ้อมสวนสัมมาอะระหังผมไป ผมก็ มะพร้าว ชมพู่ไม่ออกแล้วนะ เราต้องช่วยกันแล้วผมว่าอย่างงี้มันมีมะพร้าวกับ มะม่วง ผมก็เลยเอาได้เงินมะพร้าวนะครับมาจุนเจือชีวิต ผมอธิษฐานมะพร้าว ทุกทีเขาจะได้ประมาณสองร้อยกว่าลูก ผมก็ว่า หลวงปู่ ลูกไม่มีเงินจะทำบุญแล้ว ขอให้มะพร้าวลูกได้สักห้าร้อยหกร้อยลูกนะครับ เขามาตัดผมก็ได้มะพร้าวไป ห้าร้อยกว่าลูกเออ มันจริงนี่ผมว่า ผมก็เลยเอาผมก็เลยท่องสัมมาอะระหังใหญ่ตอนนี้ก็เดินเดินอ้อมเดินไปมานั่งตามมุมซ้ายมุมขวาท่องสัมมาอะระหังอย่างเดียวเลย ท่องไปท่องไป ฝนมันก็ตกตอนนั้นฝนตกชุกมากเลยผมไม่รู้จะทำยังไง มีปุ๋ยผมเอาปุ๋ยเอาดอกดาวรวยที่ผมไปรับพระธุดงค์มา ตากแดด ผมก็ผสมใส่ปุ๋ยใส่ไม่ได้ใส่เหมือนคนอื่นเขา ใส่ต้นละกำ ใส่ไปผมสัมมาอะระหังไป แฟนผมโทรมาเขาว่าเขาว่า ต้องตั้งใจนะทำมาต้องปลื้มเขาบอกผมก็เลย ตั้งใจทำ มานั่งทีนี้ผมเอาที่กดมากด ทีแรกผมก็กดไป วันหนึ่งกะเต็มที่กดแบบว่าใจ ใจมันหยุดใจมันใสใจหยุดใสจะมี เหมือนเห็นองค์พระอยู่ข้างในตัวขึ้นมาเลยครับ ผมขึ้นองค์พระมาประมาณสองสองครั้ง ที่เห็นใสๆแต่ผม ตามท่านไม่ทันสักทีจับไว้อยู่เวลามันก็หล่นตุ๊บหายไป ผมสัมมาอะระหังไปดูในต้นชมพู่ อ้าว มันมีดอกแล้วนี่ ดอกออกมา ทีละต้นแทงออกมาแทงออกมา แต่ก่อนมันมันทำยังไงก็ไม่ยอมออก ใส่ปุ๋ยไงก็ไม่ออก ฉีดยาเปิดเขาใช้การเปิดเขาใช้ไอ้สลายเปิดก็ไม่ออก ผมมาใช้สัมมาอะระหังกระดอกดาวรวยชมพู่ผมออกมาผมก็ยังงงเอามันออกได้ยังไง ก็ยังแปลกใจมันมันออกมาได้ไงผมก็เลยเออสาธุหลวงปู่ช่วยลูกแล้วอย่างเงี้ยผมก็ดีใจใหญ่เลย โทรไปหาแฟนแฟนปลื้มปีแฟนก็ดีใจเออเราไม่เราไม่ขาดเงินแล้วอย่างเงี้ยเรามีเงินต่อทำบุญแล้ว ก็ยังสงสัยมันออกมาได้ยังไงก็ยังว่าผมอธิษฐานกับ ต้นชมพู่ผมบอกว่าชมพู่ ถ้านอนอยู่เฉยๆน่ะมันไม่ได้ตังค์นะเราต้องไปสร้างบารมีกันนะผมคุยกับต้นชมพู่ครับ เราต้องไปสร้างถ้าไม่มีเงินสร้างบารมีไม่ได้ผมก็คุยกับ เทวดาที่รักษาต้นชมพู่ผมก็คุยไป ช่วยกันที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วผมว่าอย่างเงี้ย ไม่ต้องนอนหลับ ท่านก็ทำของท่านไปผมก็จะทำของผมท่านช่วยผมสองเราช่วยกันแต่มันออกมาเดี๋ยวเงินไปสร้างบารมีผมก็ว่าของผมไปอย่างเงี้ย ดูไปมันก็ชมพู่มันก็เลยดอกออกมันก็เลยออกมาออกมาที่จริงตามหลักชมพู่อ่ะเขาจะออกมาใบจะแดงเต็มต้นเลยครับ แต่นี่เขาจะออกดอกมาอย่างเดียวเลยผมก็ยังงงตั้งแต่ผมทำชมพู่มามีปีนี่แหละที่ชมพู่มันออกเป็นดอกไม่เป็นใบ ที่จริงชมพู่เขาจะออกมาแบบว่า ใบดอกแซงพร้อมกันเลยแดงเต็มต้นเลยอันนี้มันก็ยังงงมันออกมาได้ยังไงผมยังว่าเข้าไปดูข้างในมันแตกมีแต่ดอกอย่างเดียวเลย นี่อันนี้ห่อเหมือนกับว่า ผมห่อเนี่ยจะจะถึง แต่ก่อนห่อร้อยถุงมันก็จะได้ประมาณ ห้าสิบตอนนี้ห่อก็จะ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตครับ อีกช่วงหนึ่งคือผมนั่งสวดสมาธิไอ้สวดธรรมจักร ที่ว่าสวดเที่ยวนั้นนะไอ้ที่ว่าสวด อยู่ในโทรทัศน์ที่ว่าสามรอบอะไรห้ารอบมันก็นั่นแหละ ท่องไปท่องไปเขาขึ้นมาเอง ผมก็ยังงงอันนี้ผมก็เลยว่าโอ้นี่หรือการถูกส่วนมันเป็นอย่างนี้เอง ใจไม่คิดใจมันหยุดมันขึ้นมาเอง ผมยังว่าสงสัยเมื่อคืนเนี่ยผมนั่งอยู่เฉยๆผมก็ขึ้นมาอีกเอ้า ผมก็จำที่ว่าใจถูกส่วนผมก็เริ่มจำแล้วมันทำยังไงผมก็เริ่มจำโอ้มันทำแบบนี้ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ปล่อยตัวปล่อยใจให้สบายนั่งเหมือน เหมือนคนไม่มีความรู้สึกครับผมปล่อยไปหมดเลย ผมคุยไปท่านก็จะขึ้นตามมาอีก เวลาผมปลื้มครับ